มาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้นะคะมาพร้อมกับรถที่เปิดโปรโมชั่นออกรถเพียง5บาทผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้ะ Isuzu D-Max 2.5 SLX คันนี้ปี 2010 กันเลยอะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฝนตกแล้วนะคะขออนุญาตพาชมความสวยความงามของรถก่อนเลยนะบอกเลยว่าคันนี้ตาไฟโปรเจคเตอร์ คอไฟของเขานะคะไม่เหลืองไม่มัวไม่มองใช้งานกันอีกยาวๆนะคะอันนี้เรียกตัวหน้าตัดเนาะเรียกตัวข้าวหลามตัดนะคะมาดูกันต่อนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่ามาพร้อมกับล้อแม็กอลอยดอกยางแบบว่าเหลือๆนะคะ ใช้งานกันยาวๆไปเลยค่ะมาดูกันต่อสำหรับด้านหลังนะคะคันนี้บอกเลยว่าสีรอบคันของเขาสวยมากแจ่มมากนะคะไม่มีการเก็บสีใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะสำหรับคันนี้ก็คือเจ้าของเก่าดูแลดีเนาะและที่สำคัญ มาพร้อมกับกันชนหลังค่ะ คันนี้จำได้ คันนี้มาพร้อมกับกันชนหลังเครื่องยนต์ 2.5 DDI นะคะ ไปดูกันต่อสำหรับภายในของคันนี้นะคะ คันนี้เป็นตัวแคปเนาะนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอ่ะภายในของเขานะคะก็ได้เป็นสีดำนะคะ คอนโซลสีดำเนาะอ่ะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดด้วยอ่ะเครื่องเล่นเสียงนะคะ เชื่อมต่อได้ใช้งานได้ปกตินะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะและเลขไมล์คันนี้นะคะ รถปี 2010 เลขไมล์อยู่ที่ 137,773 กิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่าไม่เยอะนะจ๊ะอ่ะคันนี้ย้ำกันอีกทีค่ะ เริ่มต้นออกรถเพียง 5 บาทผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับ Isuzu D-Max 2.5 SLX ปี 2010 คันนี้นะคะ สนใจโทรมาเลยนะคะ 097-4236556 ค่ะ ย้ำเบอร์กันเองอีกครั้งเนาะ 097-4236556 ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ